สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับ Underdog TV นะครับผม วันนี้เราจะมา มีไม่ใช่ trick ไม่ก็แม่งก็ไม่ใช่ trick นะจะมาสอนทำไอเนี่ย ตอนนี้ที่กำลังดังมากเลยก็เริ่มจะซาซาลงไปแล้วนะ แต่ก็ยังมีบางคนที่ยังไม่ได้ทำนะ ก็คือ มันเป็นอะไรนะ mao ถั่วรูป display mao ถั่วที่ พี่ออยลอเบเกอร์นะทำให้ตอนแรกรับออเดอร์ไปมาทำไม่ไหวแล้ว บางคนก็อาจจะไม่ทันนะฮะ ผมก็จะมา พามาดูว่ามันต้องทำยังไงนะ วิธีทำตอนแรกผมก็ทำไม่เป็นนะ แต่พอทำเป็นแล้วมันก็โคตรง่ายครับผม ตอนแรกครับนี่ฮะ พี่ออยแกปล่อย อะไรนะ นี่เขาเรียกว่า background เนี่ย background ของ mao ถั่วมา สิ่งที่เราต้องมีคือ background เนี่ยฮะ background mao ถั่ว แล้วก็ ตัวต้นแบบ นี่คืออันนี้ นะ ถ้าใครเก่งหน่อยตัวต้นแบบทำเองก็ได้ครับ ผมก็ไม่ได้ว่านะฮะ อันนี้แต่ก็พูดสำหรับคนที่แบบทำไม่เป็นนะ เหมือนผมตอนแรกผมก็ทำไม่เป็นนะผมเรามี2อย่างนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ดาวน์โหลดสองอย่างนี้ไว้นะครับ ใต้คลิปนะครับผมใน description นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอา โอ้ ขั้นแรกเราต้องใช้ดินสอนะฮะ ใช้ดินสอหรือใช้อะไรก็ได้นะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็มือใหม่นะ แต่ที่ผมใช้มาผมใช้ ดินสอนี้ทำนะฮะ เลือกขนาดเอาตรงนี้ว่าจะขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะผมเอาแค่ขนาด5ก็พอแล้วฮะ ก็วาดไปฮะ โอ้กำชิบหาย ลืมเปลี่ยนสีฮะ เปลี่ยนสี <laughs> วาดหูเข้าไปปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็วาดผมครับ วาดผม ปึ๊บ นี่ฮะ ตัดมางี้เลยฮะ เสร็จปุ๊บ เอ้ย เดี๋ยวนะ ไม่เอาดีกว่า ทรงนี้แม่งไม่เท่เลยนะ เดี๋ยวเอาใหม่กัน โอ้โห มันต้องมีอยากนิดนึงก่อน โอ้โห <laughs> แม่งไม่ได้ช่วยให้ดูดีขึ้นมาเลยนะ เสร็จปุ๊บเราก็ใช้ยางลบฮะ มาลบฮะ แน่นอนฮะ ยางลบก็ต้องเอามาลบสิครับผม นะฮะ ลบไอ้ตรงเส้นเนี่ย ลบตัวเส้นตรงเก่าออกไปนะฮะ เพิ่ม ลบ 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 ลบให้เนียนนะ ลบให้เนียนนะ นี่ ลบไม่เนียนครับ <laughs> นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ อย่าไปทำตามนะครับผม เรามาแล้วก็วาดรูปอะไร วาดรูปเสื้อ วาดอะไรตามใจชอบเราเลยนะฮะ นะฮะ เราก็วาดไป วาดเสื้อ วาด อะไรไปก็ตามใจแล้วแต่ความชอบครับ นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะวาดเอาที่ผมชอบนั่น ปึ๊บ ได้ละ ทีนี้เราก็ลงสีฮะ ก็ผมคลิกนี่ฮะ บางคนอ่านไม่เป็นรูปถังสีอย่างนี้นะ มันก็คลิกค้างเนี่ย ตอนแรกมาเป็น Gradient Tool นี้นะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Paint Bucket Tool นะฮะ ก็ลงสี ลงสี สีอะไรดี สีแดงอ่ะ สีแดงปึ๊บ ปึ๊บ โอเคนะ สีแดงแล้วอีกด้านหนึ่งเอา สีแดง มันจะดู ทื่อๆไปมันเหมือนไม่มีไอเดียมันเรา <laughs> เหลืองกับแดงอย่างนี้มันสมานฉันท์ชัดๆครับผมแม่ <laughs> แคทเคียงอยู่ดีแม่งจะไปหาเรื่องติดคุกได้นะเนี่ยอ้าวแล้วกูจะสีขาวทำไมวะ น้ำเงิน ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค สีเนื้อโอเคจะทำตรงเนื้อ สีเนื้อมันอยู่แถวไหนวะอ้าวชิบหาย แถวๆนี้ เหลืองไปวะ ปึ๊บโอเคอันนี้แหละ นะฮะสายไปปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ตาเดี๋ยวตาตรงนี้ นี่ใส่สีแดงเข้าไปเพื่อความอาร์ตครับติดแดก <laughs> ติดแดกอยากให้ลูกกูติสครับ <laughs> แล้วก็ใส่สีผมเข้าไปครับ ผมมาสีอะไรก็แล้วแต่คุณนะคุณชอบอะไรก็เอาใส่เข้าไปนะครับผมทีนี้ถึงการที่เราเอา background มาใส่ฮะ ก็ไปที่ filter ฮะ filter แล้วก็กด extract ครับตรงนี้นะฮะ เราก็ลากอะฮะ ลากปึ๊บ ลากให้กรอบเขียวๆครับอันนี้มันต้องขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นหน่อยนะครับผมไม่ใช่ว่าแบบ พีผางหรือพืดไปอย่างงี้โอ้ไม่ใช่ครับผมเราต้องค่อยๆค่อยๆนะฮะ เอาเป็นว่าแบบพยายามแบบทำให้เนียนที่สุดนะอะไม่ต้องมาแบบถึงขนาดนั่งเก่ง กูจะ ออกนอกเส้นอะไรอย่างงี้วะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมันจะประมวลผลเส้นให้เองเงี้ย Photoshop นะฮะ อ่ะเสร็จปุ๊บเราก็มาทางสีตรงฟิลเตอร์ตรงนี้นะทางสีปุ๊บอ่ะถ้าสีน้ำเงินไม่ทะลุออกข้างนอกก็แสดงว่าโอเคครับผมแต่ถ้า ปุ๊บตัดออกปุ๊บ นี่แล้วสีมันทะลุออกด้านนอกอย่างนี้แปลว่าไม่โอเคแล้วแสดงว่าคุณวาดเกินนะคุณก็ต้องกลับมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอครับ <laughs> ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอก็เทไปแล้วก็กด preview ครับพอดูโอเคแลมเบยแล้วก็กดโอเคเข้าไป เดี๋ยวนะผมลืมใส่สีเนื้อตรงนี้ โอเค ลืมใส่สีเนื้อตรงนี้ปุ๊บนะฮะ ได้แล้วทีนี้แล้วก็ไปที่ตรงเนี้ย mao นี้แล้วเราก็ลากครับลากนี้มาใส่อันนี้ปุ๊บให้มันตรงกันทีนี้ก็เสร็จแล้วครับผม ไอ้นี่ก็เอาไปทิ้งไหนก็ได้เอาปุ๊บนี่เราก็ดูตรงส่วนที่สึกหรอตรงสีขาวตรงนี้แล้วก็เอายางลบมาลบ ลบไปเลยไม่ต้องกลัวมันจะไปลบพื้นหลังด้วยว่ามันแบ่งเป็น2 layer ตรงนี้นะมันแบ่งเป็น2 layer ถ้าเป็น layer เดียวกันจะลบออกไปหมดเลยนะเราลบแต่ layer หนึ่งนะก็คือ layer นี้นั่นเอง นะฮะลบสีขาวออกไปลบให้เนียนนะผมลบให้เนียน นะฮะ ลบให้เนียนนะฮะ ลบไปลบให้เนียนลบไปให้เนียนเลย คือขั้นตอนนี้ก็ต้องใจเย็นเหมือนกันนะผมไม่ใช่คนไปแบบเฮ้ยลบอยู่เฮ้ยรำคาญเนี่ยอย่างนี้มันก็ไม่ได้ครับผมนะฮะ นะฮะแล้วทีนี้เราก็ ปิดไอตัวนี้ไปฮะ ปึ๊บแล้วเราก็เอาตัวนี้มา save as ฮะ คุณก็ตั้งชื่อตั้งอะไรไปนะแล้วก็เปลี่ยนเป็น JPEG อย่าลืมนะ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนเป็น JPEG จะอัพ ใส่ Facebook อะไรงี้คุณต้องเปลี่ยนเป็น JPEG นะผมเปลี่ยนเป็น Photoshop ปุ๊บเซฟไว้ปิดดีปุ๊บคุณทำอะไรไม่ได้นะผมคุณต้องทำใหม่นะเป็น JPEG หรือเป็นอะไรก็ได้นะที่เป็นไฟล์แบบเป็น PNG ก็ได้แต่ผมเอา JPEG นะแล้วคุณก็เซฟหน้าเดสก์ท็อปโอเคแค่นี้แหละฮะมันก็เสร็จแล้วครับผมแล้วก็คลิปก็มันก็หมดแค่นี้แล้วผมสวัสดีครับ